ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
มาเราปิดท้ายกันที่สายของน้องไทยครับไม่ได้เจอน้องไทยนานมาก เห็นบอกว่าไปอเมริกา นะครับไม่รู้ว่ากลับมาหรือยังอะไรยังไงนะน้องไทยวันนี้จะมาพร้อมกับเรื่องราวที่ลุงเนี่ยเล่าให้ฟัง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนชุมชนหนึ่งนะฮะ ในจังหวัดกรุงเทพครับเรื่องนี้ผ่านมาหกสิบกว่าปีโอ้ยผมยังไม่เกิดเลย ใน stream ตอนนี้เนี่ยถ้าจะมีเกิดคนเดียวก็คือป้าติ่งนั่นแหละนะฮะเพราะป้าติ่งที่เจ็ดสิบแล้วนะนะครับ นะเรื่องของคนลากศพ เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีน้องไทย
สวัสดีครับ
งั้นเรามาเข้าเรื่องก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยถามว่าไปเจออุบัติเหตุอะไรมาในช่วงท้ายแล้วกัน นะเรื่องนี้เนี่ยลุงเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปหกสิบกว่าปีพอบอกว่าเป็นชุมชน
ครับ
ในกรุงเทพเนี่ยพี่เก่งพอนึกภาพตามนะ
เออขอขอแก้นิดนึงครับไม่ใช่ชุมชนในกรุงเทพเอาเป็นว่าชุมชนต่างจังหวัดแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดบอกสถานที่บอกพิกัดอะไรเงี้ย
อ่าถ้า
มันมันคนที่อยู่ละแวกนั้นนะครับตอนนี้มันเป็นหอพักนักศึกษาหมดละ ผมคิดว่าเขาเขาน่าจะพอรู้กันว่าอยู่ตรงไหน
อืม อ่าฮะเออเออโอเคไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพนะได้เลย
ครับผม
นะฮะเรื่องราวของคนลากศพที่ว่าเนี่ยที่คุณลุงไปเจอมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับคือสมัยก่อนนะครับช่วงสงครามสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
อืม
เอ่อมันจะมีภาวะหลายๆอย่างทั้งแบบ เหมือนกับ คนที่เขาแบบ เอ่อยังไงเดี๋ยวเหมือนเป็นไส้ศึก
อืม
ที่แบบเอาข่าวญี่ปุ่นมาบอกทางนั้นทางนี้แต่หนักสุดอะครับ
ครับ
อันนี้คือผมอยากจะพูดว่ามันคือสงครามจริงๆ
อืม อืม
ที่เหมือนกับว่าช่วงนั้นคนมันอดอยากกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ซึ่งคุณลุงผมเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นอ่ะแกเคยซื้อทองบาทละสี่ร้อย
โอ้
แกบอกว่าตอนนั้นอ่ะคือด้วยความที่ว่าทองสมัยก่อนอ่ะเส้นมันจะยาวพอเวลาที่ว่านั่นนะครับแกก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแกจะไปซื้อข้าวสารอย่างเงี้ยแกก็จะหักป้องทองไปป้องหนึ่งแล้วก็ไป
อืม อ่าฮะ
แลกที่ร้านเอ่อร้านขายข้าวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเอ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 อ
สมัยก่อนคือมันมันประมาณนั้นนะครับแล้วยิ่งเป็นช่วงสงครามด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่าง
ครับ อืม อืม
ทำให้แบบมีมีแบบคนบางกลุ่มที่ไปขโมยของ เอ่อคนญี่ปุ่นที่เข้ามาทำสงครามบ้านเรา
ครับ
ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าโลกมันไม่ได้สวยอย่างอย่างที่คิดว่าเออจับได้เป็นขโมยแล้วจะขังอะไรเงี้ยเขามีการทรมานกันมีการทำอะไรกันที่
อืม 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 อืมอืม
อันนั้นคือภาวะสงคราม
ครับ
ซึ่งคุณลุงอ่ะผมเอ่อคุณลุงผมอะครับแก เคยเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งว่า เออแก เป็นคนที่ชอบดู The Shock เออเป็นคนที่ชอบฟัง The Shock แกบอกว่าแกดูตั้งแต่พวก
อืม
Ninety Shock ผมก็บอก Ninety Shock มันยุคไหนวะ
เออ ๆ ๆ ยุคเก่าเลยอะ
คือคือไม่ทันคือไม่ทันจริงๆก็ก็ได้คุยกับคุณลุงคุณลุงเลยบอกว่าจริงๆอ่ะลุงมาเจอบ่อยนะ
เออ อืม
แต่เอาเป็นว่าเรื่องแรกที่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 คุณลุงเจอเลยอ่ะ
อืม
ก็คือจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแถวบ้าน
ครับ
<coughs> สมัยก่อนนะครับปู่ผมเป็นช่างไม้
<clears throat> อืม
ด้วยความที่ว่าแกเป็นช่างไม้เนี่ยพอเวลาแกไปทำบ้านไหนครับไม้มันเหลือแกก็เอากลับบ้านมา
อือฮึ อืม ครับ
สมัยก่อนนะครับคือบ้านของคุณปู่ผมครับแกสร้างเป็นบ้านไม้สองชั้น
อือฮึ อืม
ใต้ถุนยกสูงซึ่งมันมันดูใหญ่กว่ากว่าคนในละแวกเดียวกัน
ครับ
ซึ่งทางแถบนั้นยังเป็นป่าอยู่ยังเป็นอะไรอยู่
อืม
แต่จะมีศาลเจ้าอยู่ศาลเจ้าหนึ่งแต่อันนี้ศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าที่ผมเห็นตอนที่ผมเกิดมา
อะฮะ
แต่คุณลุงอ่ะแกเล่าเรื่องประวัติของศาลเจ้าให้ฟังว่า
ครับ
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันไม่มีนะเมื่อก่อนมันมันจะมีแค่ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเดียวเพราะว่าอ่าถ้าเกิดมองจากตรงบ้านนะครับมันประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบเมตรเราจะมองเห็นแบบต้นไม้ใหญ่
อืม อืม อืม
ที่อยู่พอบริเวณหลังซอยหลังซอยตรงทางเข้า
ครับ
คุณลุงเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนมันมืดมากมันมืดแบบมืดจริงๆ
อืม อืม
คือใครมีตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยถือว่ารวยนะครับถือว่ามีเงินเลยแหละ
อา อา ใช่ ๆ
คือเขาจะถือคบเพลิงเดินกันอย่างเดียว
อืม <clears throat>
แล้วแกก็จะพูดประมาณว่าเออเนี่ยรู้ไหมลุงเคยเจอผีครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ลุงก็เลยบอกว่าแล้วลุงมั่นใจยังไงว่าเป็นผี
อือฮึ
ตอนแรกอ่ะคือมันเหมือนเป็นเรื่องเล่าของคนแถวๆนั้นนะประมาณสักปีหรือสองปี
อืม ครับ
เขาก็จะบอกกันว่าตอนกลางคืนอ่ะถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรใครเรียกก็คือห้ามขานอันนี้คือมันเป็นเบสิกที่ว่าคนไทยจะสอนลูกหลานทุกคนอยู่ละ
อืม
อันนี้คือคือที่เรารู้กัน
อือฮึ
แต่คุณลุงผมนะครับแกบอกว่าหลังจากแกเจอเหตุการณ์เนี้ยแกไม่เคยขานรับใครเลย
อืม
ต้องเห็นหน้าเห็นตัวแกถึงจะแบบแกต้องเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยแกถึงจะขานรับ
อือฮึ ครับ
โดยเรื่องเล่าของคนแถวๆละแวกนั้นนะครับ
อือฮึ
เขาจะเล่ากันว่าเออมันจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเหมือนกับเขาจะลากสิ่งของบางอย่าง
อืม
รอบหมู่บ้านเลย
อา ๆ
ซึ่งคนที่นั่นนะครับเขาจะบอกว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงคนนี้ลากอ่ะ
ครับ
คือไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องแบบไปยุ่ง
อา
แล้วสมัยก่อนนะครับด้วยความที่ว่าเอ่อมันไม่มีนาฬิกา
อืม
จะมีคนที่เขามาเคาะเก้งเก้งเก้ง
อืม
ซึ่งสมัยนั้นนะครับคุณอาเขาบอกว่าเอ่อเขาไม่ได้เรียกตำรวจเขาจะเรียกโปลิสโปลิสพอสองยามปุ๊บเขาก็จะมาตีดังเก้งเก้งเก้งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นสัญญาณให้รู้กันว่ากี่โมงกี่โมง
ครับ ครับ <clears throat> อืม ๆ
คุณลุงแกก็เลยบอกว่าอืม ตอนนั้นอ่ะ มันเข้าช่วงยังไม่เข้าช่วงสองยามที่คุณลุงเห็น
อืม
คุณลุงบอกว่าด้วยความที่ว่าบ้านมันสูง
ครับ
สูงกว่าบ้านอื่น แกก็จะมองเห็นต้นไม้ใหญ่
อา
แล้วแกก็จะเห็นคนลากอะไรสักอย่างแต่ว่า ตอนแรกอะครับที่แกเห็นแกบอกว่า คนที่เขาลากอะเขาลากคนอยู่
อือฮึ อืม
ซึ่งคนที่ถูกลากอยู่ครับเหมือนถูกจับขาแล้วก็แล้วก็ลากลากไปตามพื้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
สมัยก่อนมันเป็นดินลูกรังคุณลุงแกบอกว่า
อืม
ด้วยความที่ว่ามันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงครับ
ครับ
แกก็จะมองเห็นไกลๆ
อือฮึ
แล้วคนนั้นนะครับเขาก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยซึ่งแถวๆนั้นก็จะมีบ้านอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไกลๆกันก็เถอะ
อืม ครับ
คุณลุงแกก็สังเกตว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ออกมาช่วยกันเลย
อืม
ทำไมแบบไม่นั่นเลย คุณลุงคิดว่าแกจะเข้าไปดูใกล้ๆ
อะฮะ
แต่พอดีครับมีเสียงดังเก้งเก้งเก้งซึ่งโปลิสเขาจะเดินตรวจแล้วก็จะตีอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ซึ่งอันเนี้ยผมอนุมานประมาณว่าโปลิสวันนั้นโปลิสน่าจะมาสายเพราะปกติสองยาม
อืม
ที่ทุกคนได้ยินกันอ่ะก็คือจะไม่จะไม่เห็นอะไรแบบนี้
อืม
คุณลุงแกก็เลยแบบตะโกนเรียกโปลิส
อือฮึ
เออ พี่ครับช่วยไปเช็คหน่อยผมเห็นคนลากอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้น
อืม
ซึ่ง ในระหว่างที่คุณลุงผมกำลังพูดอยู่อย่างนั้นครับ
อืม
ได้ยินเสียงคนร้องโอ้ยช่วยด้วยคือแบบดังมากคือสองคนได้ยินแล้วหันไปมอง
อืม อืม อืม
ตรงตรงที่เดียวกันซึ่งสมัยก่อนนะครับมันจะเป็นรั้วไม้รั้วไม้แบบเตี้ยๆครับ
อืม
คุณลุงผมก็กำลังคุยอยู่โปลิสพอได้ยินเสียงปุ๊บก็วิ่งไปเลยครับ
อืม
วิ่งไป ผ่านจากนั้นไม่เวลาไม่นานครับสักห้านาทีได้ครับ
ครับ
ได้ยินเสียงโปลิสร้อง
อืม
ร้องแบบโวยวาย
เออ
แล้วก็วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ครับ
คุณลุงแกเห็นอย่างนั้นครับด้วยความที่แกเป็นเด็กแกก็กลัวแกก็วิ่งขึ้นบ้านแล้วก็ขึ้นไปนอนเลยซึ่งแกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม อืม อืม
พอตื่นมาตอนเช้าครับ เอ่อคนเฒ่าคนแก่ที่ที่บ้านนะครับเขาก็จะมารวมตัวที่บ้านปู่ผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าบ้านปู่ผมมันใหญ่
อืม
เขาก็จะมาแบบเหมือนมานั่งคุยกัน
อือฮึ
ผมอ่ะเอ่อผมอ่ะก็ก็พอเข้าใจอ่าด้วยความอยากรู้อ่ะก็ไปนั่งฟังว่าเขาคุยอะไรกัน
อืม
เขาเลยบอกว่า เฮ้ยไออาจมันเอาอีกแล้ว
อืม
รอบนี้มันมาหลอกโปลิสเลย
ครับ
อะไรเงี้ยบอกว่าก็มานั่งคุยกันว่าเราจะเอายังไงกันดีกับกับอันนี้เพราะว่าเรื่องของของนายอาจเนี่ยครับ
อืม อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยมาสองสามปีแล้ว ที่นายอาจเป็นอย่างเงี้ยซึ่งคุณลุงแกก็นั่งฟังนั่งฟังด้วยใจจดใจจ่อจนกระทั่ง เอ่อตามั่นตามั่นซึ่งเป็นเพื่อนคุณคุณปู่
อืม
ก็เดินเข้ามาถามว่า มึงอยากรู้อ่ะดิ
อือฮึ
มามาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังแต่ไปซื้อเอ็มร้อยให้ก่อนนะ
อืม
สมัยก่อนก็จะแบบเป็นเหรียญสตางค์เนี่ยครับก็เดินไปซื้อแล้วแกก็กลับมาแกก็นั่งคิดมันมีอะไร
ครับ เออ
จนกระทั่งตามั่นแกเล่าให้ฟังว่า
อะฮะ
แกคิดว่าโปลิสคนนั้นน่ะน่าจะไปเจอตาอาจ
เจอใครนะ
ซึ่งตาอาจเอ่อคนคนที่ลากศพคนนี้คือชื่อตาอาจแกเสียชีวิตไปเมื่อสองสามปีได้ละ
อืมๆ ครับ อืม
ช่วงสงครามนั่นแหละครับ คือโดยตาอาจอย่างเงี้ยครับ
อืม
แกจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นนกสองหัวครับ
อืมๆ
คาบข่าวทั้งญี่ปุ่น
เออ
ทั้งไทยก็คือบอกกันเพราะสมัยก่อนเรื่องข่าวเรื่องอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดสมมติเขารู้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วมาบอกเขาก็จะได้แบบเป็นเงินหรือว่าเป็นอาหารกลับไปอะไรเงี้ย
เออ ๆ
ผมเข้าใจนะครับในมุมเขาว่าทำเพื่อความอยู่รอด
อือฮึ
แต่ว่าคนไทยที่รู้ว่า
อืม
มึงเป็นนกสองหัวเขาก็เกิดการไม่พอใจกัน
อืม อา
ก็ได้มีการลุมประชาทัณฑ์รวมถึงลุมฆ่าของเอ่อตะเอ่อลุงอาจเนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งคนที่พอเขาฆ่าลุงอาจเสร็จครับ
อือฮึ
เขาก็หนีไปเลย
โอ้
โดยที่ว่าโดยที่ว่าทุกคนนะไม่รู้ว่าลุงอาจหายไปไหน
อืม
แต่วันดีคืนดีอยู่ดีๆก็มีคนลากศพอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งทุกคนนะครับเขาจะเห็นว่าลุงอาจครับ
อืม
แกเดินลากถุงอะไรสักอย่างมาคนแรกคนแรกที่เห็นนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนคุณปู่ซึ่งน่าจะเป็นคุณคุณย่าลี
อืม อือฮึ
แกครับย้ายหมู่บ้านไปแล้วตอนนั้นตอนนั้นนะครับ
อืม ครับ
แกเป็นคนแรกที่เขามาเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า
อืม
ไอ้อาจอะ
อืม
มันลากถุงอะไรก็ไม่รู้แต่กองเลือดอะเต็มไปทางดินลูกรังเลยคือเหมือนอาบดินลูกรังจนแบบดินลูกรังเนี้ยจะเป็นแบบสีแดงๆเลือดหนองๆ
อืม อืม ๆ <clears throat> ครับ
เยลีแกเห็นแกก็เข้าไปทักไอ้อาจมึงทำอะไรอ่ะมึงไปฆ่าใครมาเนี่ย
อืม อืม ครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ไหนๆให้กูดูหน่อยสิ
อือฮึ
แกมองนะแกก็เห็นลุงอาจเอ่อตาอาจเนี่ยครับแกหยุด
<clears throat> อืม อืม ครับ
แต่ตาอาจหยุดก็จริงครับ
อา
เยลีแกไปเปิดดู
เปิดดู อืม
ใช่ครับเจอตาอาจพูดว่า
ครับ
ตาอาจอะครับแกอยู่ในถุงนั้นนะครับแล้วก็พูดว่าจ้าเอ๋เท่านั้นนะครับเยลีแกสลบอยู่ตรงนั้นเลย
อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ตาอาจลากศพตัวเอง
ใช่ครับ
เฮ้ย
ศพที่ที่ว่ามีคนลากคนลากก็คือตาอาจคือตาอาจอะครับแกรู้สึกคือเหมือนกับว่าตอนนั้นนะครับที่ที่เอ่อชุมชนผมอะเขาก็จะมีเป็นคนที่เป็นเหมือนคล้ายๆซินแสอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาบอกว่ามันลากมาเพื่อทวงความยุติธรรมกับตัวมัน
อืม
มันถูกฆ่าโดยที่ทุกคนไม่ได้รู้ความจริงอะไรทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
ซึ่ง ณ ตอนนั้นเนี่ยคนเข้าใจว่า คือตาอาจเนี่ยเป็นนกสองหัวถูกไหม นะครับ
ใช่ครับ
อารมณ์สายลับสองหน้า ก็คืออยู่ได้ทั้งไทย อยู่ได้ทั้งญี่ปุ่นน่ะ เพื่อเอาตัวเองให้อยู่รอดอะ
คือ ใช่ครับคือตาอาจแกเหมือนเป็นพวกครูพักรักจำครับ
อืม อืม
ฟังคนญี่ปุ่นเขาพูดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตอนนั้นแกจะมีหน้าที่แบบเอาของไปส่งอะไรเงี้ยครับเอาน้ำไปส่งเอาอะไรไปส่ง
อืมๆ เออ
คือแกจะแบบเหมือนเป็นคนหาบน้ำแล้วก็ไปส่งที่ค่ายอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเวลาแบบคุยกันแกก็จะจำว่าเออคำนี้มันพูดว่าอะไรอะไรใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณสักครึ่งปีนะครับแต่อาจแกก็แบบพอสื่อสารได้เล็กน้อย
อืม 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 ๆ
ด้วยความที่ว่าคนที่เขาเห็นอ่ะเขาไม่รู้ว่าตาอาจพูดอะไรกับญี่ปุ่น
ครับ
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
แกก็ไปคิดเอาเองว่า ตาอาจอ่ะเอาข่าวของคนไทยอ่ะ
อืม
มาขายให้ให้กับทางญี่ปุ่น
ครับ
พอญี่ปุ่นเราอย่างที่เรารู้กันนะครับเขาขนน้ำไปอ่ะยังไงญี่ปุ่นเขาก็ต้องให้อาหารให้ข้าวกลับมาอยู่แหละ
อืม ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติในในการนั้นแต่ทุกคนอ่ะคือคิดกันไปว่าลุงอาจแกเป็นนกสองหัว
อืม อืม ครับ
ซึ่งตอนแรกที่ผมฟังจากอาผมผมก็คิดว่าแกเป็นนกสองหัวแต่ความจริงอ่ะไม่ใช่คือแกเอาข่าวปลอมให้ญี่ปุ่น
อืม อ๋อ
ก็คือด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันมีเสรีไทยซึ่งกลุ่มเสรีไทยอ่ะคนคนญี่ปุ่นเขาก็จะปราบพยายามปราบปรามให้หมด
<clears throat> อืม ครับ
แต่ด้วยความที่ว่ามันอ่าอย่างที่เรารู้กันนะครับมันเป็นขบวนการใต้ดินนะครับเขาก็จะหลบเข้าป่ากัน
อืม
ก็ก็ณตรงนั้นนะครับเอ่อลุงอาจแกเหมือนกับถูกคนในหมู่บ้านที่เขาไม่รู้อะไรจริงๆอ่ะ
ครับ
มาลุมประชาทัณฑ์แล้วก็เอามีดจ้วงแทงแกแล้วก็ไปฝังไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั่นนะครับ
เออ อืม
อันนี้คือจากปากคำที่ซินแสเขาบอกนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่จะลุงอาจแกทำครับ
อืม
ที่แกพยายามลากศพแกเองอ่ะ
<clears throat> อืม
แกพูดว่าช่วยด้วย
อา
ช่วยด้วยช่วยทุกแกจะพูดได้แค่สองคำแกจะพูดมากกว่านี้ไม่ได้แต่ซินแสเขาก็บอกว่าเขาพยายามสื่อประมาณว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ก็ทำเพื่อชาติเหมือนกันแต่ทำไมเขาต้องโดนอะไรอย่างนี้
อืม อืมๆ ครับ อืม อืม
ก็นั่นนะครับเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
จนกระทั่งซินแสคือมันเพอพอหลังจากที่โปลิสคนนี้ครับ
<clears throat>
แกโดนนะ
อืม
ที่เจอผมทุกคนก็คิดว่าโปลิสคนนี้น่าจะโดนเหมือนยีลี
เออ
คิดว่าน่าจะเหมือนกันน่าจะเปิดน่าจะเปิดอันนั้นนะเหมือนกัน
ครับ อื อ ๆ ๆ
สุดท้ายครับทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่าจะเอายังไงดีซินแสแกไปทำอะไรไม่รู้ครับแกก็ไปตั้งศาลจีนครับเป็นศาลจีนแบบใหญ่ๆแต่ไม่เชิงศาลเจ้าที่แบบศาลเจ้าใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
อือฮึ ครับ อืม ครับ
คือเป็นศาลสำหรับให้แค่คนมากราบไหว้แต่ว่าไม่ได้มีโรงทานหรือว่าอะไรเงี้ย
อือๆ
คือตั้งอันนั้นนะครับครอบเอาไว้ตรงบริเวณใกล้ๆศพของ
ของตาอา
ลุงอาจ ตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่เคยมีใครเห็นวิญญาณลุงอาจอีกเลย
อืม นะครับ ก็ไม่มีใครเจอเลย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครเป็นคนฆ่าลุงอาจด้วย
คือ ในในหมู่บ้านนะครับเขารู้กันแต่เพียงแต่ว่าเขาเขาไม่คุยกันเขาเขาจะไม่พูดกันเพราะว่า
อืม ไม่มีใครบอก เออ
สุดท้ายมันก็คือคนในลูกหลานลูกหลานกันและอย่างเราเราเราอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่า
อื อ ๆ ๆ
ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดีย ในสมัยก่อนนะครับ
ครับ
ตำรวจเอ่อโพลิสอ่ะเขาไม่ได้แบบมีประสิทธิภาพ มากขนาดนั้นนะครับในในการที่แบบจะสืบค้นหรือแบบจะไปหา
อา ใช่ อือฮึ
คือบางคือเหมือนกับอย่างที่แบบ คุณปู่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆว่า
อืม ๆ
สมัยก่อนอ่ะไม่ต้องมีปืนหรอกแค่มีมีดดาบยาวๆรับคมๆอ่ะก็เป็นเสือเป็นโจรก็ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
<clears throat> อืม อาใช่
มันมันจะด้วยหลายๆอย่าง
อืม ๆ ๆ เนาะ ด้วย ด้วยช่วงนั้น ก็คือแบบอาจจะบอกว่าช่วงภาวะสงครามอะ เอาจริง ๆ คือตำรวจก็อาจจะไม่ได้แบบมีเวลาที่จะมาสืบเรื่องแบบคนเสียชีวิตโดยสาเหตุอะไร ใครเป็นคนฆ่าเนาะ นะครับ
ใช่ครับ
อืม ๆ ๆ แล้วยิ่งแบบชาวบ้านบอกไอ้นี่มันเป็นนกสองหัว ตำรวจก็ อะ ก็สมควร ถ้านึกในใจนะ พอได้ยินแล้วก็รู้ว่า อะ ก็สมควรแล้วแหละ แต่แบบ โอ้โฮ เดี๋ยวนะ คือเดี๋ยวก่อน ต้องย้อนกลับไปก่อน ไทย
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย คือลุงอาจแกลากของแบบนี้อยู่ประจำอยู่แล้วถูกไหม ทุกคนคือเห็นภาพ
แกแกเป็นคนจีนขยันขยันนะครับที่เหมือนกับว่า
เออ
คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าคนจีนถ้าเกิดมาเมืองไทยอ่ะเขาก็เสือผืนหมอนใบ
อืม อืม เออ
อะไรที่ทำแล้วแบบแลกเงินได้อะเขาเขาก็ทำหมดอะครับ
<clears throat> อืม ก็คือรับจ้างเอาทุกอย่างนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ อะ ไอ้ถุงที่แกลากไปลากมาอาจจะเป็นของไปส่งที่นั่นบ้าง อะไรนี่บ้าง อะไรนู่นนี่นั่นเนาะ นะครับ ซึ่งทุกคนก็เป็น เห็นเป็น คือเป็นภาพที่คุ้นตาชินตานะครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่มีใคร ใครคิดว่าสุดท้ายวันหนึ่งจะกลายเป็นว่า เป็นวิญญาณของลุงอาจนี่แหละนะครับ ที่เรียกร้องความยุติธรรม ลากศพตัวเองไปมา ไปมาอยู่ในบริเวณหมู่บ้านเหมือนเดิม โอ้โฮ น่ากลัวว่ะอันเนี้ย
คุณ คุณลุงเขาบอกว่าสมัยก่อนอ่ะ เออมันมืดนะมืดมากแล้วผีมันแล้วมันก็ไม่ผีมันไม่ใช่อย่างอย่างทุกวันนี้ที่แบบว่า
มืดสิ อืม
มาแวบๆให้เห็นอันนี้คือเขาแบบมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยว่า
อืม อา
เออ <laughs> เออกูตายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ น่ากลัวอันเนี้ย แล้วแบบ อื้อฮือ <tsk> นึกสภาพดี ๆ อารมณ์ไหนวะตอนนั้นไปเปิดดูเนาะ <sucks teeth> อา
คือคือผมเองผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องความสนิทกันอะที่เหมือนกับว่าเห็นเห็นตาอาจลากมาอย่างนั้นอาจจะเป็นวัวหรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบหมูแกล้มมาแล้วลากมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคือแกคงไม่คิดว่าแกจะเจอภาพอะไรอย่างนั้นหรอก
อืม เออ อา
แต่แบบพอนั่นมาแต่สิ่งที่คุณลุงผมเห็นนะครับ
ครับ
คุณลุงผมก็บอกว่าแกก็ไม่สามารถอธิบายได้นะและยิ่งด้วยการที่ว่า แกเป็นเด็กอะแกกลัว
เออ
แกไม่กล้าวิ่งที่จะวิ่งเข้าไปดูเพราะว่ามันมันไม่ได้แบบว่ามีผู้ใหญ่คุมเนาะเพราะตอนนั้นแกเพิ่งประมาณเจ็ดแปดขวบเองครับ
ครับ อืม ๆ ๆ เหรอครับ เออ ครับ เรื่องนี้ก็ผ่านมา หกสิบ กว่าปี เดี๋ยวถ้าบอกว่าช่วงประมาณสักสงครามโลกครั้งที่ สอง เนี่ย เมื่อวานพี่เก่งก็จะมีคนโทรมาเล่าประมาณเนี้ย มันเหมือนกับเรากำลังแบบ <tsk> สงครามโลกครั้งที่ สอง เนี่ย สมัยรัชกาลที่ เจ็ด ถูกไหม นะครับ
ใช่ครับ
เออ หกสิบ กว่าปีเหรอ เดี๋ยวนะ ปี
ได้ได้ครับประมาณห้า
ได้ได้
ได้ได้อยู่ประมาณประมาณปีสองพันครับปีสองพันสองพันต้นต้นๆประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ ปี สองพันห้าร้อย อย่างงี้เหรอ?
สองพันห้าร้อยใช่ครับสองพันห้าร้อยต้นต้น
เพราะว่าสงครามโลกประมาณปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ประมาณนี้นะ
เออ
ป
ประมาณนั้นนะครับ
เออ น่าจะมากกว่า หกสิบ กว่าปีอะเนาะ นะครับ อาจจะจำช่วงเวลาที่ผิดหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะ ไม่เป็นไร ๆ แต่โดย โดยรวม
อันอันเนี้ยผมผมอะผมอะไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าฟังมาจากคุณลุงแต่ว่าคุณลุงอะตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรแกมากหรอกแต่แกอะเอ่อจะเป็นคนที่ผมรู้สึกว่า
เออ อืม อืม อืม
พอเวลาแกพูดอะ
อะฮะ
แกเป็นคนไม่เคยโกหกใครเลยนะครับ
เออ
ตั้งแต่เกิดมาทั้งที่ผมเห็นแก
ครับ <clears throat> อืม
แกเป็นเหมือนประเภทคนจริงอะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าอ่าด้วยความที่ว่าตอนนี้แกเกษียณแล้วอะแกก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานอะไรเงี้ยก็เราก็มีโอกาสได้คุยกันจนกระทั่งผมป่วยเนี่ยครับ
ครับ อืม อะฮะ ครับ
ก็เลยได้ได้คุยกับแกมากขึ้นพอคุยเสร็จปุ๊บแกก็บอกว่าแกเชื่อนะแกเชื่อเรื่องพวกนี้นะ
อืม อือฮึ ครับ
ก็บอกไม่เห็นไม่เคยเห็นลุงห้อยพระเลย
อืม อืม
ลุงแกนี่ควักมาจากคอเป็นพวง
เหรอ <chuckles> เออ นะ ก็เจอมาแล้วอะ ก็ต้องเนี่ยนะ นะครับ
คือคืออันเนี้ยแกบอกว่าอันเนี้ยคือแกไม่เห็นแต่แกแต่แกไม่รู้ว่าเขาเจออะไรกันแต่อันนี้คือเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมา
อืม อืม
แต่เรื่องที่แกเจอก็ตอนที่ไปป่ากับปู่นั่นแหละครับ
ครับ
คือคือเรื่องที่แกเคยเจอ
อืม ๆ ๆ ๆ น่ากลัวมากนะครับ คือสุดท้ายไม่ใช่ในกรุงเทพนะ แต่ฟังมาน่าจะกรุงเทพแหละ แต่อาจจะบอกพิกัดไม่ได้ว่าที่ไหนนะครับ
เอ่อที่ที่ต่างจังหวัดครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอ่อมันมันใกล้พระราชวังแล้วกัน
อ๋อ อาโอ้
พระราชวังชวังหนึ่งที่ต่างจังหวัดอันอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทางญี่ปุ่นเขาจะมาตั้งค่ายยึดเอาไว้
อ้อ อืม ๆ โอเคนะ นั่นคือประมาณนี้นะ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ